รับรางวัลชนะเลิศแต่ รางวัลถัดไปที่ผมจะประกาศขออนุญาตเป็นประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับหรือที่3ก่อนนะครับซึ่งน้องจะได้รับเกียรติบัตรและเงินรางวัล 1,000 บาทนะครับและผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ในการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพัตตาเสียงทองละอองผืนผ้า ได้แก่ น้องบิวครับสุพิศราศรีชื่นครับกับบทเพลงพ่อเนื้อทองครับแสดงความยินดีด้วยครับรองชนะเลิศอันดับ2ซึ่งจะได้รับนะครับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล 1,000 บาทโอ้โหน้องเสียงสะกดใจมากๆนะฮะ เอาละฮะมาเหลือ2คนสุดท้ายแล้ว ซึ่งรางวัลที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไปผมขออนุญาตประกาศรางวัลที่1เลยนะครับซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลที่1ครับจะได้รับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล 3,000 บาทและแน่นอนครับนั่นแปลว่าอีกหนึ่งท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับจะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นั่นเองครับ ทุกท่านลุ้นครับ ใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดลูกทุ่งพัตตาเสียงทองละอองผืนผ้าประจำปี 2568 ในงานพาวพัตตา แพรวาผืนผ้าแห่งแผ่นดิน และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ เรามาจับมือเหมือนนางงามสักหน่อยไหมครับน้องๆจับมือกันสักนิดหนึ่ง ลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งครับกับลูกทุ่งพัตตาเสียงทองละอองผืนผ้าได้แก่ น้อง ปีใหม่ครับ ภัทรวดีผ่านสำแดงครับกับสุสานคนช้างครับแสดงความยินดีด้วยโอ้โหสุดยอดครับน้องจะได้รับเกียรติบัตรโล่รางวัลและเงินรางวัลครับมูลค่า 3,000 บาทนะครับโอ้โหแสดงความยินดีด้วยครับ นี่คือ ผู้ที่จะไป on tour กับท่านพจ.นะครับท่านพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ในงานต่างๆครับรับโล่เลยโอ้โห นะครับเชื่อว่าคงไม่ค้านสายตานะครับน้องร้องดีจริงๆ นี่คือรางวัลของคนเก่งครับนะความภาคภูมิใจของชาวกาฬสินธุ์เสียงปรบมือให้กับน้องปีใหม่อีกสักครั้งหนึ่งครับและแน่นอนครับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับนั่นคือน้องแก้มครับนะน้องแก้มสภาวิดาอโนจารครับกับบทเพลงไม้ขันหมากซึ่งต้องบอกเลยว่านี่ก็อีกหนึ่งคนครับที่เสียงดีแบบโอ้โหกดจิตกดใจมากๆเสียงปรบมือให้กับน้องอีกสักครั้งครับน้องแก้มครับทุกท่านทีนี้ถ่ายรูปรวมเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เรียกแล้วก็โอกาสนี้เรียนเชิญท่านคณะกรรมการครับร่วมบันทึกภาพกับน้องๆเด็กๆครับเดี๋ยวแบ่งนั่งข้างหน้านั่งชั้นเข่า
และเรียนเชิญท่านกรรมการค่ะ ห้องบันทึกเสียงหรือว่าค่ายเพลงโอฮาโอเรคคอร์ดนะคะ ให้ผู้เข้าประกวดทุกคน
ไปอั
บันทึกเสียง cover เพลงแล้วแถมเผยแพร่ให้ด้วยถ่ายทำให้ด้วย
ดเสียง ฟรีเลย โอ้โห
สุดยอดมากๆได้ค่ะ
ขออนุญาตสมัครประกวดตอนนี้เลยได้ไหมครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณปิยะด้วยนะคะ แล้วก็
ครับและขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับท่านพจ.
ขอบคุณทุกๆคนด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ท่านคณะกรรมการทุกท่านเลยครับนะขอบคุณผู้ปกครองขอบคุณน้องๆผู้เข้าประกวดนะครับขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนที่ทำให้งานวันนี้สำเร็จมาได้กับงานลูกทุ่งประกวดลูกทุ่งพัตตาเสียงทองละอองผืนผ้านะฮะเดี๋ยวขออนุญาตคณะกรรมการครับ
เกี่ยวข้อง
ท่านนายอำเภอท่านพจ.ท่านหัวหน้าส่วนนะครับ